สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมสำหรับใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ติดรถนะครับ ก็ลองกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คุณภาพดีนะครับ ตัวนี้วัสดุ ราคาไม่แรง เอาเป็นว่าวันนี้ผมชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นในส่วนของ Mitsubishi CEDIA นะครับ รถปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ ระบบ ซี วี ที นะฮะ สำหรับคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยงามสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สีบรอนซ์ทอง ดูนะครับ หน้าท้ายหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดก็มาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ เผื่อจะถูกตาถูกใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานในราคาที่ประหยัดและคุ้มค่า ทรงไม่ตกยุคเรียกว่าสวยงามอยู่นะครับ ทรงแบบนี้ภายในกว้างขวางครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ AIRBAG ABS นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็หรูหรามากๆนะครับ ในราคาแบบนี้ลองชมดูเลยนะครับ ล้อเดิมจากโรงงาน เอาเป็นว่าผมฝากไว้ให้พิจารณานะครับ โดยเฉพาะ CEDIA นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะดูแลง่าย อะไหล่เยอะไม่แพง สามารถหาได้ใน Shopee Lazada ก็มีครับ หรือถ้าใครหาไม่ได้ผมก็ขายนะครับ อะไหล่ของ CEDIA บอกผมได้เลย ผมรู้แหล่งซ่อม รู้แหล่งขาย มีให้หมดนะครับ ทั้งแท้เทียบเทียมราคาก็ไม่แรง อ่าขายของซะหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ รับรองได้ว่าคุณจะติดใจแน่นอนนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่นนทบุรีลองโทรสอบถามดูได้เลย ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานสำหรับช่องนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและก็เอื้ออำนวยนะครับ ชี้เป้าให้พี่น้องสมาชิกได้มีโอกาสได้เห็นรถราคาที่ไม่แพงนะครับ ถูกหรือแพงก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ก็ลองเลือกชมดูเลยนะฮะ ชอบแบบไหนสภาพไหนลองพิจารณาดู ศึกษาหาข้อมูลได้ใน CEDIA Club Thailand แล้วก็ YouTube นะครับ ส่วนสภาพรถเนี่ยดูด้วยตาก็รู้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมมุมเดิม ลองไปชมตัวจริงและทดลองขับ ท่านก็จะรู้ว่ามันใช้งานได้สมบูรณ์แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เลือกชมได้ตามสบายสำหรับใครที่ยังมีรถที่ไม่ถูกใจ กดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ มีรถมาลงเรื่อยๆ ราคาไม่แพงแน่นอน สังเกตและเทียบราคาได้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยให้พี่น้องได้มีรถที่มีคุณภาพไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ